สวัสดีครับกลับมาพบผม Bankgarmo เกม caster นะวันนี้ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในหัวข้อคลิปครับว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปขอบคุณ หมื่น Subscribe กันแล้วนะครับผมตอนนี้channel เรามีคนติดตามถึง หมื่น แล้วนะครับผมผมก็ไม่นึกว่าจะมาได้ถึงวันนี้นะ อะไรนะเพิ่งทำคลิปขอบคุณไอตอนร้อย Subscribe ไปเมื่อประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้วเอง มาถึงตอนนี้หมื่นแล้วนะครับก็ใครจะรู้ว่าผมจะมาได้ขนาดนี้นะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผมผมก็จะพูดเหมือนเดิมอีกครั้งครับหลายท่านก็คงจะเบื่อที่ผมจะพูดให้ฟังแล้วแต่ผมก็ต้องพูดอ่ะก็มันจริงใช่ไหมล่ะว่า ผมเป็นแค่คนออกแบบคอนเทนต์เท่านั้นครับแต่คนที่ทำให้channel นี้เติบโตได้ก็คือกำลังใจของท่านทุกคนครับผมก็ต้องขอขอบคุณมาที่นี้ครับผมก็โอเคครับ ก็จริงนะเออถ้าเกิดทุกท่านไม่ sub หมื่นคนแล้วมันจะได้หมื่น sub ได้ไงก็ถูกแล้ววะ <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจเสมอมาครับผมก็ผมจะตั้งใจทำงานแล้วก็พัฒนาคลิปต่อไปนะครับผมช่วงนี้ผมอาจจะ cast ไม่ได้เต็มที่แล้วขออภัยครับก็อย่างที่บอกไปหลายครั้งว่าช่วงนี้งานบริษัทมันมาค่อนข้างมาก โอ ที เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยจะได้หยุดเลยครับทำให้ผมอาจจะ cast แบบไม่ค่อยมีพลังบ้างหรือว่า cast หยุดหยุดเว้นว่างเว้นวันว่างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านจริงๆครับก็หวังว่าไองานที่เยอะๆนี่จะผ่านไปโดยไวครับผมจะได้ทำอะไรอย่างอื่นผมมีโปรเจกต์โครงการคิดในใจเพียบเลยนะแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีเพราะไม่มีเวลาไงย้ายไอตอนตอบคำถาม Q แอนด์ เอ เนี่ยก็ไม่มีเวลาจะมานั่งเด็ดตัดต่อคำถามแล้วมาตอบให้ทุกท่านได้ชมนะ พูดถึงการ Q แอนด์ เอ ก็เออไหนๆก็ครบหมื่น Subscribe แล้วนะผมก็วันนี้ผมก็จะมาขอบคุณทุกท่านด้วยการมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ ที่ดองมานานดีกว่านะก็คำถามที่ทุกท่านทิ้งไว้ในคลิป Q แอนด์ เอ ที่ผมทำไว้รอบก่อนวันนี้ก็จะมาตอบคำถามของท่านเลยครับผม ก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะขอแล้วก็เพื่อให้สิทธิเท่าเทียมกันผมจะขอตอบคำถามของทุกท่าน ทุกคนแต่ว่าต้องขอแค่คนละหนึ่งคำถามก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าถามกันมาเยอะมากครับหลายท่านและก็หลายคำถามมากดังนั้นผมจะขอสงวนสิทธิ์ตอบแค่ท่านละหนึ่งคำถามก็แล้วกันผมจะอิง คำถามแรกที่ทุกท่านถามถ้าเกิดเอาให้ให้มายี่สิบกว่าคำถามเนี่ยโหบางคนให้มาจริงๆนะยี่สิบกว่าคำถามผมจะตอบยังไงไหววะก็จะเอาคำถามแรกที่ทุกท่านถามก็แล้วกัน เพราะว่าคำถามแรกทุกท่านน่าจะอยากรู้ที่สุดก็เลยตั้งคำถามมาใช่ไหมล่ะโอเคครับงั้นมา คำขอบคุณจากหมื่น subscribe ตอบคำถามทุกท่านมาเริ่มกันเลยดีกว่ามาโอเค ก่อนอื่นผมต้องผมจะค่อยๆเลื่อนหาคำถามไปทีละอันเลยนะอืม หาคำถามก่อน โอเคคำถามแรกจากคุณมอนเล็กจีจีคนนี้ก็ติดตามผมมาผมเห็นหน้าเห็นตาบ่อยๆนะคนนี้ครับมอนเล็กจีจีถามมาว่า พี่ถ้าพี่แป้งมากอดพี่แล้วจูบพี่จะทำยังไง ยังต้องถามอยู่ครับก็จัดเลยดิครับแถวนั้นอยู่ตรงไหนห้องน้ำห้องน้ำลุยสอบสวนฐานะหลังป่าเลยโห มาก่อนแล้วมาจูบ ผมก็ จัดสารต่อไปให้ไกลๆนะโอเคนะมันแง่ๆอยู่แล้วครับมาก่อนมาจูบไปทำอะไรต่อล่ะไปยืนซักผ้ากันหรือไงโอเค ต่อไปก็คุณเฟรดดี้แอนด์บอนนี่ M F N A F บอนนี่อืมคุณเฟรดดี้บอนนี่ใส่ชอบเฟรดดี้กับบอนนี่ใช่ไหมถามว่าพี่ยาโอยคืออะไรงง ยาโอยก็คือการวายกันของชายกับชายครับผม ยูริก็คือหญิงกับหญิงยาโอยก็คือการร่วมเพศของชายกับชายยูริคือหญิงกับหญิง โอเคนะอืม คำถามต่อไปก็คุณวันนะยูยูคนที่ถามมาเนี่ยครับหนึ่งในคนที่ถามมาเยอะก็จะขอเอาคำถามแรกของท่านนะครับ พี่ชอบหนังผีอะไรครับ โอ้หนังผีที่ผมชอบอ่ะ ไม่ค่อยจะมีตายตัวนะเพราะว่าผมไม่ค่อยจะได้ดูหนังผีเยอะเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะบอกว่าผมชอบหนังผีของประเทศอะไรผมบอกเลยว่าหนังผีของประเทศไทย หนังผีอะไรงั้นผมตอบ พี่มากแล้วกันเออพี่มากเพราะว่าเป็นหนังที่รายได้สูงที่สุดเป็นประวัติการของประเทศไทยแล้วผมก็ค่อนข้างชอบนะเออมันมีมุกแล้วก็ความสยองและความลึกลับอะไรให้เราค้นหาผมชอบตรงจุดนั้น พี่มากโอเค ทีก็คุณบิสกิตแคนดี้วงเล็บนุบอาร์ติสนะคนนี้ก็ติดตามผมตั้งแต่ผมมีร้อยสามสองสามร้อย subscribe เลยแบบว่า <laughs> ติดตามกันมานานมากต้องขอคุยติดตามครับผมถามมาว่าพี่ partner กับค่ายไหนเลยครับ ผม partner กับค่ายท็อปไลน์ครับผมท็อปไลน์ดิจิตอลนะเป็นค่ายใหม่ที่เปิดในไทยครับซึ่งเวลาโอนเงินโอนอะไรเนี่ยมันแบบว่าเราส่งบัญชีไปให้เขาแล้วทุกเดือนแล้วเขาก็โอนเข้าบัญชีเราเลยแบบว่ามันง่ายครับเพราะว่าเป็นค่ายของไทยเราไม่ต้องรอเงินจากต่างประเทศก็แนะนำสำหรับทุกท่านที่ยังไม่ทำนะ ส่วนวิธีการสมัครเป็นยังไงก็ลองไป search Google ได้นะท็อปไลน์ดิจิตอลผมว่าดีผมว่าดีลองดู โอเคต่อไปคุณทีโอไลนิ่งฟาสนี่ก็อีกคนที่ถามมาเดียยี่สิบกว่าคำถามตอบไม่ไหวจะเอาคำถามแรกของเขาแล้วกันแต่ก็เป็นคนที่ติดตามผมมาแต่แรกต้องขอบคุณอีกครั้งครับผมโอเคนะ ข้อถามข้อที่หนึ่งของเขาคือพี่เกิดโรงพยาบาลอะไรฮะ เหมือนผมตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอโรงพยาบาลอะไรฮะ ก็โรงพยาบาลบำราศนาดูร อืม จบนะถามทำไม ไม่ <laughs> รู้เหมือนกัน โอเคคุณบิ๊กกิตแคนดี้ผมตอบไปแล้วเมื่อกี้ก็จะข้ามไป คุณณัฐลักษณ์กันทิยะ ถามมาว่าพี่อยู่กับสิบสี่ Studio กี่ปีแล้วใครที่ไม่รู้จักสิบสี่ Studio ก็เป็นค่ายที่ผมพากให้เขาอยู่นะ ถามว่าผมอยู่กับเขามากี่ปีแล้ว ก็ต้องไปถามเขาเขาว่าเขาเปิดมากี่แล้วเพราะว่าผมกับผมกับค่ายเขาเป็นหนึ่งในคนที่เริ่มเปิดมาด้วยกันเลยคือคลิปแรกของสิบสี่ Studio ก็คือคลิปที่ผมพากกับอีกคนหนึ่ง ดังนั้นถ้าจะบอกว่าผมอยู่กี่ปีแล้วผมก็อยู่ตั้งแต่เขาเปิดอะ <laughs> นะโอเค คุณจูไคสเก็บทายถามว่าพี่ครับถ้าพี่ปวดขี้แล้วขี้ไม่ออกพี่ทำไงครับ ปวดขี้แล้วขี้ไม่ออก ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ก็ไม่ต้องขี้ไงก็ออกมาจนกว่ามันจะขี้ออกอะแล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำต่อ ถ้าไม่รู้จะออกตอนไหนก็รอให้มันเปิดกางเกงแล้วค่อยเข้าห้องน้ำก็ได้ครับนะก็จะทำอะไรได้แค่ปวดขี้ขี้ไม่ออก เออนะ <laughs> โอเคครับคุณคิตตี้ ลาลิสถามว่าพี่สูงเท่าไหร่ ถ้าที่ผมเคยวัดมาเมื่อ ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าผมจะสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามกว่า หุ่นนักบาสเลยอะไรเงี้ยโคตรโย่งอ่ะแล้วก็ตัวแม่งสึกแห้งไงน้ำหนักผมห้าสิบกว่าแต่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแม่งแห้งขนาดไหนคิดดูกันเป็นเป็นเป็นเปรตเลยนะกูนี่ไททันเลย <laughs> โอเคคุณวนายูยูผมตอบไปแล้วคุณกิตตี้ผมตอบไปแล้วโอเคคุณพี่ไมค์ชุนหาชานะครับคำถามแรกพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดครับมาม่าครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจบเลย <laughs> โอเคนะ ต่อไปก็ หลายท่านผมก็ตอบไปแล้วต่อไปก็คุณไอซ์ภาสิทธิ์ทิพยาเลิศนะครับผมก็ คำถามข้อเขาข้อแรกของเขาคือพี่ชอบหนังแนวไหนเลยครับ ถ้าพี่ถามว่าผมชอบหนังแนวไหนผมก็ชอบแนวสู้ยิงกับการในอวกาศอ๋อเขามีตอบของเขามาด้วยครับว่าเขาถ้าเกิดถามเขาว่าเป็นอะไรเขาชอบแนวยิงยิงกันในอวกาศก็ Star Wars ไม่ใช่ <laughs> ชอบ Star Wars นะเราโอเคพี่ผมชอบหนังแนวไหนเหรอ อืมผมชอบ ผมชอบหนัง ฝรั่ง แนวที่ใช้ความคิดหน่อย มีแอคชั่นกับความคิดผสมกันน่ะแบบว่าให้เราได้คิดตามแล้วก็รู้สึกขนลุกตอนที่เออไอหนังไอหนังหักมุมโหดผมก็ชอบนะหนังไทยที่แบบว่าอะไรนะไปเฉลยตอนหลังว่านางเอกตายแล้วหนังที่ทำให้ผมขนลุกได้ผมชอบจำกัดแนวไหมผมไม่ค่อยจำกัดแนวเท่าไหร่นะผมก็ดูได้แทบทุกเรื่อง เออไม่จำกัดแนวครับขอแค่เป็นหนังที่ใช้ความคิดเออคิดตามแล้วเราดูฉลาดอะไรเงี้ย <laughs> โหยถุย โอเค ต่อไปก็ผมนี่งงเลยครับถามมาว่าพี่ครับพ่อแม่พี่ชื่ออะไร จะอยากรู้กันไปทำไมวะ <laughs> พ่อแม่ผมชื่ออะไรอะ พ่อแม่ผมพ่อกรกับแม่อ้อยนะ เป็นชื่อเล่น ไม่บอกชื่อจริงหรอกเดี๋ยวมึงมาล้อกัน <laughs> โอเคครับคุณแม็กมาสเกมเมอร์ไก่มีกี่ขาครับ ปัญหาเชาบอกว่าไก่ไก่มีกี่ขามันก็ไก่มันก็ต้องมีสองขาดิ อ่ะมามาเฉลยผมด้วยนะถ้าเกิดผมตอบผิดนะไก่มันต้องมีสองขามันจะมาเชาอะไรแถวนี้ <laughs> โอเคนะ ต่อไปก็คุณโอ๊คแคสติงเกมพี่คิดยังไงกับปริศนาของผู้สร้าง Five Nights at Freddy ใช่ไหม เอฟ เอ็น เอ เอฟ รู้สึกว่าเขานี่คิดอะไรที่ล้ำลึกมากอย่างที่ตอนนี้ปริศนาของภาคที่ออกมาล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีตั้งแต่ภาคก่อนๆแล้วเขาวางแปลนวางอะไรวางปริศนา ไว้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ทำออกมาเป็นรูปแบบเกมที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งผมค่อนข้างแปลกใจนะว่า Five Nights at Freddy เนี่ยเป็นเกมแรกที่เขาประสบความสำเร็จทำเกมระดับนี้ได้เนี่ย ไม่ธรรมดาครับเป็นพล็อตอะไรที่ได้คิดมากผมคิดว่าพล็อตเรื่องความซับซ้อนนี่เหนือกว่า Attack on Titan นี่นะ Five Nights at Freddy นะ <laughs> สุดยอดครับ โอเคคุณจักรพัฒน์พนมมุตลูตู้นะขอถามอันแรกก็คือ ถ้าพี่เจออาเบะพี่จะทำยังไงครับข้อกอรอให้อาเบะวิ่งเข้ามาแล้วก็ ข้อขอตุ๋ยกับมันเลยข้อคอวิ่งหนีข้องอโดน อา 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 กอขอคองอ แต่ละอันนี่คือสามมีสามข้อโดนหมดนะนะผมขอเลือกข้อคอวิ่งหนีครับจะได้ไม่โดนนะ <laughs> โอเคอย่างน้อยก็มีทางเลือกให้เราอยู่ ต่อไปคำถามจะเอาไม่ใช่ไม่ใช่คำถาม คำถามจากคุณไซแลนด์ พี เอ็น เซนไซ พี่เล่นเกมอะไรมากที่สุด ผมเล่นเกมอะไรมากที่สุดอะเท่าที่ดูเวลาเล่นเกมทั้ง อดีตและอนาคตนะ ผมชอบเล่นเกมบาสเกตบอลครับทุกๆเกมที่เป็นบาสเกตบอลนะปัจจุบันนี้ยังเล่น เอ็น บี เอ ทู เค สิบสาม แล้วก็ Freestyle Basketball ผมค่อนข้างชอบมันเป็นอะไรที่มันใช้ทีมเวิร์กแล้วก็ใช้ความสามารถส่วนตัวด้วยแล้วก็ผมชอบเล่นบาสด้วยผมชอบเล่นเกมแนวบาสเกตบอลนะมันมากเลยนะโอเค คุณ แซด ที เอช พี่ชอบเกมอะไรมากที่สุดครับ อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ค่อนข้างตอบยากเหมือนกันเพราะผมก็เล่นเกมมาเยอะนะ มันก็มีมันมันก็มีหลายเกมอ่ะส่วนมากแล้วเกมที่ผมเล่นผมก็จะชอบแหละไม่งั้นผมก็ไม่เล่นนะ แต่ถ้าเกมอะไรที่จะชอบที่สุดอะ ยากยาก Five Nights at Freddy's ไหมแต่ Five Nights at Freddy's ผมก็ผมก็ชอบระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับสุดอะ คือเกมใหม่ๆที่มันมามันก็มาเรื่อยๆบางมันก็มีเกมดีๆมาเรื่อยๆผมก็ไม่รู้จะเลือกไงว่าเกมไหนที่ผมจะชอบที่สุด ถ้าเกมที่ผมชอบที่สุดคือเกมที่ผมเล่นบ่อยที่สุดผมก็คงจะเป็นเกมบาสเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> โอเคงั้นเอาเกมบาสก็ได้อะ <laughs> โอเคว่าผมเล่นบ่อยสุดไงเล่นถี่สุดด้วยโอเค คุณคำถามจากคุณทอยทอยพี่ถ้ามีตอตูดเดินมาหาพี่พี่จะทำยังไงครับ ตอตูดหมายถึงตูดเต่าหรือว่าตอตูดแบบว่าเป็นรูปตูดเดินมาหาเลยกูก็วิ่งเลยครับกูอยู่ทำไมล่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตูดมาอย่างเดียวเตะก็ได้ครับ เออเตะแม่งเตะ เปี้ยงให้มันกระเด็นไปเลยตอตูดมาทำไงกูวิ่งเนี่ยครับ <laughs> ตูดมันเดินได้ด้วยเหรอวะเออว่าตูดมีขาด้วยเหรอ <laughs> โอเคปล่อยไปแล้วกัน คุณวสินโกมลหิรัน ข้อหนึ่งพี่คิดยังไงกับคนที่เป็นเกย์ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเออเขาก็ชอบเขาก็ปล่อยเขาไปประเทศนี้เป็นประเทศเสรีครับไม่เหมือนกับบางประเทศที่เขาห้ามนะว่าห้ามมีเกย์เป็นอะไรเลยแต่ประเทศเราเป็นประเทศเสรีดังนั้น จะเกย์ก็เกย์ไปครับแต่ผมไม่เกย์ด้วยแค่นั้นแหละนะ <laughs> คุณอย่ามาเกย์ผมแล้วกัน คือถ้าใช้ชีวิตธรรมดาด้วยกันแล้วก็จะเกย์กับเฉพาะคนที่ชอบและคนที่ชอบเขาก็เกย์ด้วยผมก็โอเคเข้าใจแต่ว่า อย่ามาเกย์กับคนที่เขาไม่เอาก็แค่นั้นเองครับผมโอเคนะผมอยู่กับผมคุยได้แต่ว่าห้ามละลับละลวง <laughs> โอเค คุณ เอ ดี ดี ถามว่าบ้านพี่เป็นยังไงก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับซัมลอมซอมซอเป็นแฟลตตำรวจครับเป็นห้องของแฟลตตำรวจ ห้องข้างๆนี่ก็มีคนอยู่เวลาแค่ผมต้องเกรงใจด้วยนะอย่าให้ผมมีที่อยู่เองนะผมจะแหกปากที่หมายไปป่วนนี่คือที่ผมยั้งอยู่นะหลายท่านเห็นผมโวกเวกโวยวายที่ผมยั้งนะเพราะว่าเดี๋ยวข้างบ้านเขามาตบกูเอา ถ้าเกิดมีห้องของตัวเองมึงเอ้ยกูจะแหกปากลั่นบ้านเลยโอเค คุณแฮแฮซองเอ็กแท็กออนทีวี แฮซองแฮซองเอ็กแท็กโอเคพี่เคยกินฉี่ตัวเองป่ะแบบว่าสะบัดแรง แหมแบบฉี่ปุ๊บสะบัดแรงเข้าเข้าปากอร่อยเลยใช่ไหม ไม่ผมไม่เคย มันก็สะบัดกันแรงเกินแปลว่าของท่านนี่ต้อง ขนาดนี้ใช่ไหมโหสะบัดทีตีปากเลยโหนี่ก็ยาวเกินไอ้เหี้ยโคตรงง โอเคคุณคุณพูช ซี เอช ถามว่าทำไมพี่ถึงตั้งชื่อช่องว่าแบงค์แกมอนครับไอ้แบ็คแกมอนครับ จงใจเขียนผิดนี่หว่า Bankgarmo มันไม่เขียนผิดเป็นสองสามตัวเลยนะนี่มันเขียนว่าแบ็คแกมอนเลยนะ ตั้งชื่อว่า Bankgarmo ครับทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็น Bankgarmo ใช่ไหม ก็มันเป็น Bankgarmo คือ nickname ที่ผมเคยใช้ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเป็นนักวาดการ์ตูนนะนักวาดการ์ตูน Bankgarmo อืมใช่ผมชอบชื่อแบบเพราะว่า ผมชื่อจริงว่าแบงค์ไง แล้วก็จะหาคำว่าอะไรนะแบงค์แบงค์มันธรรมดาแบงค์มันมีอยู่ทั่วไปเราจะเอาให้แบงค์เนี่ยมันโดดเด่นได้ยังไงก็ไปคิดคิดดูไปเห็นมาก็ไปเจอกับคำว่า Bankgarmo เฮ้ยแม่งเท่แม่งหล่อมันก็ไม่ค่อยมีคนได้ใช้นะคำว่า Bankgarmo เนี่ย แบงค์ปลอมแต่ว่าแบงค์นี้มันมีสีสันหลากหลายโอ้โหจะมีความหมายด้วยนะกูคิดสดเมื่อกี้เลยโอเค คุณอินโนเซนต์สี่สามแปดหกสี่ทำไมพี่ถึงเกลียด Minecraft อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น้องๆหนูๆเขาถามมาว่าเขาอยากให้ผม cast Minecraft บอกพี่ cast Minecraft cast Minecraft ผมก็บอกผมเกลียด Minecraft ครับหลายท่านก็ถามว่าทำไมเกลียด Minecraft ผมก็จะตอบให้เลยตรงนี้เลยกันว่าที่ผมเกลียด Minecraft เพราะว่าหนึ่งเลยมัน มันเป็นเกมที่กราฟิกไม่ค่อยดีอันนี้อันนี้พอได้แล้วก็มันเป็นเกมที่หลายคนเล่นนัก cast ส่วนใหญ่จะเล่นกันผมไม่ชอบตามใครผมก็จะไม่เล่น <laughs> อย่างที่สามก็มันเป็นเกมที่ไม่มีเนื้อเรื่องมันจะเล่นไปเรื่อยๆ แบบไร้จุดหมาย อย่างที่สี่คือมันเป็นเกมที่ต้องเล่นหลายคนถึงจะสนุกผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมหลายคน มีอะไรอีกไหม อย่างที่ห้าคือน้องชายที่อายุประมาณอนุบาลเขาเล่นเก่งกว่าผมผมเลยไม่เล่นแม่งเลย <laughs> อ้าวชิบหายที่ราชนตีสรุปคือผมไม่ค่อยชอบ Minecraft ตรงที่มันไม่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็มีคนเล่นบ่อย เล่นเยอะจนผมไม่อยากจะไปตาม <laughs> โอเคนะ มาถามมาไม่ต้องมาขอผมนะผมไม่ cast นะผมเกลียด Minecraft เหตุผลอย่างที่บอกไปจบนะ คุณอุทัยล่าปุยพี่ชอบนักร้องผู้ชายคนไหนครับ เอาไทยหรือเกาหลี <laughs> หลายท่านไม่หลายท่านไม่รู้ว่าผมเป็นแฟนของเกาหลีเป็นติ่งเกาหลีด้วยสลางไฮโยใช่ป่าวะเฮ้ยกูมัวไปงั้น นักร้องที่ผมชอบนักร้องไทยที่ผมชอบคือพี่แบงค์วงแคลสโอ้โห ชื่อเดียวกูด้วยไงเออแล้วผมก็ติดตามแบบว่าผมติดตามตั้งแต่อัลบั้มแรกๆเขาเลย เช็ดน้ำตา เริ่มมาโอบก อดหัวใจเหงาใจกูร้องแม่งกูร้องแม่งได้แทบทุกเพลงเลยยันเพจนะเป็นเป็นคนที่ผมชอบมากครับผมก็เอาพี่แบงค์วงแคลสนี่แหละไม่ต้องเกาหลีหรอกเกาหลีก็บิ๊กแบง <laughs> จะเอาให้ได้ คุณอนิเมจิเบะทีเอชถามว่าพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดรู้สึกจะถามไปแล้วผมชอบกินมาม่าจบนะ <laughs> โอเคคุณแฮปปี้ทีวีพี่เคยเลี้ยงสัตว์ไหมครับ ผมเคยเลี้ยงหมาตัวหนึ่งไง เลี้ยงหมาตัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าถูก เอาไปเลี้ยงเพราะตอนนั้นเลี้ยงไม่ไหวแม่ซื้อมาเอาหมาไม่เลี้ยงบอกว่าน่ารักดีลองเลี้ยงดูปรากฏว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครว่างจะเลี้ยงมันก็เลยต้องเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงแทนอะไรเงี้ยก็จบไปนะ <laughs> โอเคคุณเจมเกมเมอร์ดอทโปเกมอนเจแปนถามว่าพี่ครัชสเปคพี่เป็นยังไงครับปลอดตอบก่อนกดอ่านเพิ่มเติมนะครับ ผมไม่รู้สเปคคอมตัวเองอย่างที่บอกไปว่าผมซื้อมาอย่างเดียวครับคือญาติผมบอกไปอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปตอนถามครั้งที่แล้วเปล่าว่า ผมถามญาติว่าเฮ้ยญาติเอาคอมที่มันดีเล่นได้แทบทุกเกมในประเทศไทยแต่ราคาถูกๆญาติบอก สองหมื่น ผมจ่าย สองหมื่น จบเอามาเล่นอย่างเดียวเลยกูไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าคอมมันเป็นไงได้นะใครเอาไวรัสมาลงอะไรกูนี่คือกูเจ๊งหมดอะกูไม่รู้กูต้องไม่เป็นนะกูไม่รู้เรื่องเลยกูเล่นเป็นอย่างเดียวนะโอเคนะ อ่านเพิ่มเติมพี่น่าจะสเปคสูงสิจ้าครับ จะว่าสูงไหมมันก็คงจะสูงแหละครับเพราะว่ามันเล่นเกมแรงๆได้เยอะเหมือนกันนะ อืม แต่ผมไม่รู้นะสเปคเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะ คุณ เค หนึ่งสองสามสี่ห้าพี่รู้จักนะ cast เกมกี่คนครับ เยอะนะเอาทั้งไทยทั้งเทศเดี๋ยวผมรู้จักร้อยกว่าคนเลยนะรู้สึก จะต้องให้บอกไหมเอออ้าวนี่หมดหมดคำถามนี่โอเคงั้นผมขอตอบเพิ่มหน่อยกันเลยกันว่าที่ผมรู้จักหลักๆก็มีพี่โรลี่ฮาร์ที่เป็นแรงกระตุ้นที่ผมอย่างดีเลยเพราะพี่เขามา subscribe ผมแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นใจสู้คึกเลยต้องขอบคุณพี่โรลี่ฮาร์อีกครั้งนะผมรู้สึกปลื้มพี่เขามาก แล้วก็แก๊งอาจจะอาจผมรู้จักแทบหลายคนอยู่ พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์อันนี้แน่นอนครับนัก cast เกมผมเชื่อว่านัก cast เกมทุกคนต้องรู้จักพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะเขาเป็นคนที่ cast ได้ฮาแล้วก็มีสไตล์ เอ็กคอร์ดผมนับถือในความสามารถกับอายุเขา เบริเฟอร์คนนี้ก็โหดดี ส่วนนัก cast เกมต่างประเทศผมคงไม่ต้องออกเสียงแล้วกันเพราะหลายท่านก็อาจจะไม่รู้จักนะ โอเคหมดแล้วใช่ไหมโอ้โหตอบหมดได้ไหมโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการตอบคำถาม Q แอนด์ เอ ที่ดองกันมานานนะใครที่มีคำถามก็ทิ้งไว้ได้แต่ผมไม่รู้นะผมจะมาทำตอนไหนนะแบบที่บอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ โอเคก็ต้องขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับหมื่น Subscribe นะครับผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเสมอมาผมจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วกันถึงแม้งานจะเยอะอย่างที่บอกไปแต่ว่า ไม่แน่พอผ่านช่วงนี้ไปอีกประมาณสัก ไม่กี่เดือนน่ะงานก็น่าจะลดลงแล้วตอนถึงตอนนั้นผมน่าจะได้เอาไอเดียที่ผมคิดอยู่เนี่ย มาใช้มาทำดูอีกหลายๆอย่าง ผมยังมีไอเดียอีกหลายอย่างที่ไม่ได้ทำเพราะยังไม่มีเวลาครับแต่เชื่อว่าผมน่าทำได้หมื่น subscribe แล้วแต่ว่ายังมีเวลาครับผมหมื่น subscribe แล้วไงต่อล่ะเราต้อง เดินหน้าต่อไปนะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับเดือนตุลานะสามสิบเอ็ดตุลาใช่ไหมวันที่เกม Five Nights at Freddy's สี่จะออกมึงเอ้ยกูอยากจะคิดเลยว่ามันจะบูมตุ้มตามขนาดไหนนะผมนี่รอไม่ต้องห่วงครับผมซื้อตัวเต็มแน่นอนสำหรับคนที่รออยู่นะ อะไรหลายๆอย่างกำลังมาครับผมก็โอเคครับผมก็ขอจบการขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณอีกครั้งครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม Bankgarmo Caster นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง